สวัสดีครับ เอฟ ซี สุภูสุคนนะครับ ที่ชื่นชอบรถไถนาเดินตาม ดัดแปลงเป็นนั่งขับนะครับ นี่ก็ประดิษฐ์เรียบร้อยนะครับ ประกอบแล้ว
พร้อมแล้ว
ระบบสายไฮดรอลิกก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้พาไปชมนะครับ
เรียบร้อยเลยเติมเลย
นี่นะครับ
เติมไปเลยนี่
นี่ครับ เรียบร้อยแล้วจนได้สิเติมน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งนะครับ ระบบเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้คือของชุดหลังนะครับนี่ ตัวนี้ชุดหน้า ชุดผ่านด้านหน้านะครับนี่ ตัวนี้ชุดด้านหลัง ผ่านหลังนะครับ เดี๋ยวสิพาชมนะครับ
เขาจะเอาไปไถ
นี่สายนี่นะครับ สายนี้เป็นของ
สายกลับ
ตัวกลับนะครับนี่ ตัวที่ สายตัวนี้คู่นี้เป็นของคู่หลังนี่นะครับ นี่นี่ ของคู่หลังนะครับนี่ สายเส้นนี้นะครับ สายคู่หลัง นี่ ตัวนี้เป็นของมาแต่ฮันของกันปั๊มนะครับปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกตัวนี้นะครับกำลังเติมอยู่นี่นะครับ ตัวนี้คู่หน้านะครับ ตัวนี้คือสายกลับ ตัวนี้ตัวพี่นี่คือสายเข่านะครับ สายน้ำมันจากปั๊มไฮดรอลิกตัวนั้นนะครับ ดันมาเข้าตัวพี่ จากปั๊มนะครับ จากปั๊มนี่ จากปั๊มตัวนี้นะครับ ตัวล่างสุด มาเป็นตัวพี่ตัวนี้นะครับนี่
มึงบัดเนี่ยออกกันไหนแล้วหงเอ้ย
ส่วนตัวที่นะครับ เป็นสายกันกลับเข้ามาหา ตัวนี้นะครับ ถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับก็สิวนอยู่จังซี่แหละครับ ตัวนี้ก็คือชุดหลัง ตัวนี้ชุดหน้า นี่ผ่านหน้าขึ้นกับตัวนี้นะครับนี่ขึ้นจังซี่เอาลงจังซี่นะครับ ตัวนี้ก็ผ่านหลังก็เอาขึ้นจังซี่เอาลงจังซี่นะครับ ง่ายๆนะครับ
บอกบอกเขานำวิธีตั้งที่ถูกต้องอันนี้โตโตผ่านหลังเอาไว้นอนตอนนี้มันจังบ่กรีดถ้าเอาไว้แบบนี้มัน
อืม
ถ้าเอาไว้แบบนี้มัน
อ่านอน
มันสิ
นอนกับนอน
กรีดกรีดมือจับ
นอนกับนอนมันกรีด
เออต้องเอาตัวนึงตั้งตัวนึงนอน
เออ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งต้องตั้งตัวหนึ่งต้องนอน
เออ
อ้าว เอฟ ซี หูอยู่ดอกตัวนั้นพอเห็นหลายคันแล้ว ไปเบิ่งคลิปเก่าๆก็ได้นะครับ ที่ผมเอาลง น้ำมันไฮดรอลิกก็เติมเรียบร้อยนะครับ บันต่อไปคือสิใส่ เกียร์นะครับเฮ็ดระบบเกียร์นะครับ พอให้ ได้ฮู้ว่าว่างหรือบ่ว่างนะครับคันคาเกียร์นี่ มันสิ แล่นเลยนะครับนี่เพราะว่ามันพร้อมใช้งานนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่า ระบบใส่เกียร์บ่ทัน ติดตั้งนะครับแต่สิลองระบบไฮดรอลิกก่อนนะครับ เอาครับสิพาทดสอบระบบไฮดรอลิกนะครับ ติดเครื่องนะครับ
โอ้ คือหนักจังวะ
<laughs>
หนักแฮง
เอา รอบสอง เครื่องบ่ได้ใช้งาน ติดยากในจักหน่อยนะครับ โอ้ย นี่นะครับ ทดสอบนะครับทดสอบ ทดสอบนะครับ เดี๋ยวขึ้นบ่อนะครับ เอาขึ้นแล้วครับอ่าเรียบร้อย เครื่องกำลังเดินนะครับเครื่องกำลังเดิน ฐานนายกเลยนะครับนี่ นี่ครับ เอาลงได้ขึ้นได้ครับ นา แน่นอนนะครับ ระบบไฮดรอลิกนี่นี่ โอ้ ล้อเหินเลยครับอู้ยสูงขนาดเลยบานนี่ สามารถ สุดยอดนะครับ นี่แหละของแท้ครับ นี่คือสุดหลังนะครับ นี่ครับสุดหลัง
คือสูงแม่งเลย
สุดยอดแล้วขันขันต่ำนั่นจังโมเมน เอาลงเบิ่งบานนี่โอ้ยเออ แจ๋วเลยบานนี่ สุดยอดสุดยอดนะครับ ทำงานในปกติ โอ้ต่ำ ต่ำคือกันครับตอนเขาใส่ เดิมๆไถนั่นล่ะ พอดี
โอ้
แจ๋ว กันแนวนี้
เวฟ้า
โอ
เว้ฟ้าแท้
สุดยอดนะครับสุดยอดแล้ว โอ้เขาท่านะครับ ระบบนี่ก็สุดยอดนะครับ นี่ โอ้ยยกยกเบิดขั้นกันเลยเลยเหินหมุนรวยๆเลย <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด ระบบไฮดรอลิกนี่นี่อ่ะ
หมดทางอยู่ไส
โอ้ย จำจำจำครับจำ ระบบสุดยอด เหลืออย่างเดียวครับทดสอบไถ พอระบบได้การแล้วนะครับ ผ่านผ่านครับผ่าน ผ่านสวยงามเลย ตัวนี้สิลองปล่อยแบบนิ่มๆนะครับว่า เครื่องเดินเบามันสิใช้งานได้บ่นะครับ เครื่องเดินเบาเอาใส่ได้ปกตินะครับ เดินเบาก็ขึ้นได้นะครับลงได้ อ่า ขึ้นคือเก่านะครับเดินเบา สุดยอดแล้วนะครับ นี่นะครับนี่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 เนี่ยเนี่ยโอ้ยมักแต่ข้างหลังนี่ล่ะ <laughs> เก่งดึงดีขนาด <laughs> โอ้ลงกับต่ำสุดนะครับขึ้นกับสูงสุด โอ้ยสุดยอดสุดยอด นี่แหละ ที่ลูกค้าอยากได้ที่ลูกค้าต้องการ อ่า โอ้ แจ๋วเลย นี่แหละครับระบบไฮดรอลิกของแท้ เดินเบาก็ต้อง ขึ้นได้ลงได้นะครับ อ่า โอ้รถนี่เหินเลยครับ แข็งนะครับบ่ต้องสืบนะครับ สามารถยกได้นี่บ่ธรรมดานะครับ ข้านพันด้านหน้านี่สุดยอดนะครับ โอ้ย สุดยอดอีหลีนะครับสุดยอดอีหลี แจ๋วเลยครับแจ๋วเลยรุ่นนี้ นี่ล่ะก็อยากสิทดสอบนะครับก็จะได้ฮู้ว่า น้ำมันไฮดรอลิก มองได้หัวมองได้บ่หัวนะครับ ระบบสายตัวใด เข้าบ่ดีตัวใดเข้าดีนะครับ นี่แหละครับ จะได้ฮู้นะครับ แต่ค่อยๆนะครับนี่ นี่ แต่ค่อยๆหนึ่งอุ้ย ขึ้นต่ำลงต่ำนะครับนี่ผมแตะค่อยๆหนึ่งนี่ครับ นี่ โอ้ยนิ่มแห้ง <laughs> สุดยอดนิ่มอีหลี โอ้นิ่ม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  โอ้ โอ้แจ๋ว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  นิ่มแห้ง โอ้ เขาท่าเขาท่าเขาท่านิ่ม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 
เครื่องนิ่มๆเลย
เครื่องเดินเบา
เครื่องเดินเบา
นี่แหละเครื่องเดินเบา สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ เอาไว้พ้อกัน ช่วง ทดสอบไถนะครับ สวัสดีครับ